สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะทุกคน ทักทายวันหยุดนะคะ นี่ วันนี้มีดารารับเชิญนะคะ มาเก็บผักบุฟเฟ่ต์นะคะ หล่อไหมคะ <laughs> ดูนะคะว่าหล่อ
สิหล่อหยังสาว
<laughs> มาเด้อพี่น้อง เก็บผักบุฟเฟ่ต์ค่ะ เป็นคนจิตใจดีนะเนี่ย ปลูกผัก ไม่คิดตังค์นะคะ ใครอยากได้อะไรเก็บเลย
ฮะ
อันนี้คือกวางตุ้ง กวางตุ้งนะคะ นี่ทำเป็นเมนูอะไรคะวันนี้คุณลูกค้า
แกงส้มค่ะ
แกงส้มนะคะ พอแล้วเหรอ
พอแล้วค่ะ
โอ้ ทำไมเก็บน้อยจังเลยล่ะคะ อุปกรณ์ ทักทายนะคะทุกคน เรียนเชิญใครอยู่แถวนี้ค่ะ มีกวางตุ้ง ใช่ อัดวิดีโอนะคะที่รัก มีกวางตุ้งนะคะ มีผักบุ้งนะคะ อันนี้กำลังนะคะ แบ่งแยกนะคะ แมงลักนะคะ ทุกคน นี่แล้วก็มีพริกนะคะ เมื่อวานก็มีคุณลูกค้าไปเก็บต้นนู้นนะคะ หมดเลย ตรงนี้จะเป็นแมงลักนะคะ ผักชี มุมนี้เดี๋ยวสักพักจะโละแล้วนะคะ ทุกคน เราจะเปลี่ยนนะคะ เราจะเปลี่ยนจากผักบุ้งเป็นผักอย่างอื่นนะคะ ปลูกหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันไปนะคะ ปลอดสารพิษค่ะ ต้นหอมไม่มีใครมาเก็บเลย นี่นะคะ ริมถนนหนทางก็ไม่เว้นนะคะ ที่ว่างปุ๊บปลูกเลยค่ะสะระแหน่ใบบัวบกนะคะ ผักชีฝรั่งเราจะปลูกเยอะหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าเราเป็นคนอีสานนะคะ ผักแพรวกระจายไปทั่วสวนเลยนะคะ ทุกคนเนี่ย ผักแพรวสะระแหน่เต็มไปหมดเลย ริมนู้นจะเป็นพริกหมดเลยนะคะ เนี่ยต้นกล้าพริกนะคะ พาชมสวนนิดนึงนะคะ นี่ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่มาดูมาชม ส่งกำลังใจส่งความสุข ส่งความรักนะคะ ให้กับทุกคน Have a nice day ค่ะ สวัสดีค่ะ